You are hearing what we share on Soundmary Book TU.
สวัสดีค่ะ นักอ่านนักฟังทุกท่าน พบกับ Soundmary Book TU กับหัวข้อในเดือนธันวาคม Trip to the Moon ใน EP ที่ 192 นี้ ถ้าให้บรรณรักษ์นึกถึงหนังสือที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ บรรณรักษ์ก็จะนึกถึงหนังสือเรื่องทะลุมิติวิทยาศาสตร์กับอินเตอร์สเตลลาร์เป็นเล่มแรกเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนังสือดาราศาสตร์ที่บรรณรักษ์ได้เลือกอ่านเองเป็นเล่มแรก แต่จะเรียกว่าเป็นตำราเลยก็ไม่ใช่ซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าทฤษฎีจักรวาลของอินเตอร์สเตลลาร์เกิดขึ้นจากจินตนาการผสมกับความรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ อาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนมาเพื่ออธิบายข้อสงสัยและทฤษฎีที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ค่ะ สำหรับหนังสือเรื่องทะลุมิติวิทยาศาสตร์กับอินเตอร์สเตลลาร์เขียนโดยคิฟ เอส ทอน ศาสตราจารย์ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยแคลเทค แปลไทยโดยคุณอรรถกฤต ฉัตรภูติ อาจจะมีนักอ่านบางท่านคุ้นเคยกับชื่อของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ ศาสตราจารย์คิปทอนเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องประวัติย่อของหลุมดำอันโด่งดังค่ะ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกับสตีเฟนฮอว์กิน นักฟิสิกส์ผู้มีชื่อเสียง ผู้เขียน A Brief History of Time อธิบายเรื่องของทฤษฎีแรงโน้มถ่วง จุดประกายความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์แก่คนหมู่มาก บรรณรักษ์เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเลยค่ะที่เคยได้อ่านเรื่องราวชีวิตของเขา แล้วก็ผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนเองนะคะ ก็ได้ศาสตราจารย์คริปทอนนี้แหละค่ะ มาเป็นที่ปรึกษาในการกำกับภาพยนตร์อินเตอร์สเตลลาร์ด้วย ดังนั้นจะเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นทฤษฎีที่อาจจะรอวันเวลาในการพิสูจน์ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับทฤษฎีต่างๆในหนังสือเล่มนี้ บรรณรักษ์จะยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ เนื่องจากเนื้อหาในเล่มเนี่ยมีเยอะมากๆ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่ารูหนอนใช่ไหมคะ รูหนอนในวงการดาราศาสตร์นั้นหมายถึงเส้นทางลัดที่เชื่อมจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ห่างไกลกัน หรือว่าคล้ายๆกับกาวาร์ปค่ะ ทีนี้ที่เรามักจะเห็นในการ์ตูนหรือว่าภาพยนตร์สมัยก่อน รูหนอนก็จะเป็นทรงเหมือนกับอุโมงค์ ถ้านึกไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงลูกแอปเปิลที่ถูกหนอนเจาะรูจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง นี่แหละค่ะที่มาของคำว่ารูหนอน หรือถ้ามีกระดาษอยู่ใกล้ตัวนะคะ กระดาษอะไรก็ได้ นำมาพับครึ่งแล้วก็เจาะรูค่ะ จากนั้นก็คลี่กระดาษออก จะเห็นว่าที่ปลายกระดาษแต่ละข้างนะคะ ก็จะมีรูเกิดขึ้น เมื่อลากเส้นเชื่อมต่อกันก็จะเห็นเป็นเส้นทางลัดจากอีกฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ก็ลองพับกระดาษกลับมาให้รูสองรูตรงกัน เป็นไงคะ แค่นี้เส้นทางระหว่างสองรูก็ถูกย่อหดให้มาอยู่ใกล้กันแล้ว แต่ด้วยความที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าแท้จริงแล้วรูหนอนมีจริงหรือไม่ จึงมีการจินตนาการว่ารูหนอนในลักษณะต่างๆสำหรับในหนังสือเล่มนี้ รูหนอนมีรูปร่างเหมือนกรวยสองอันที่หันปลายด้านเล็กเข้าหากัน หรือว่าหากมองจากมุมบนลงล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นในภาพยนตร์จึงเห็นเป็นรูปทรงกลม ถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยแนะนำให้มาเปิดดูรูปหนังสือเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ทดลองทำตามแล้วสนุกดีใช่ไหมคะ ในหนังสือก็ยังมีทฤษฎีอีกมากมายให้เราได้จินตนาการตาม ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีของหลุมดำ แท้จริงหลุมดำคืออะไร รูปร่างจริงๆที่ควรจะเป็นเป็นอย่างไร ไปจนถึงการใช้แรงเหวี่ยงเพื่อหนีจากดึงดูดอันมหาศาลของหลุมดำ ทฤษฎีว่าหากดาวแต่ละดวงที่อยู่ตามจุดต่างๆของจักรวาลจะมีความแตกต่างกันขนาดไหน ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงและเวลา ทฤษฎีของโลกในอนาคต ที่ว่าโลกจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกแล้ว เพราะปลูกพืชไม่ขึ้นและเต็มไปด้วยพายุฝุ่นละออง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์อินเตอร์สเตลลาร์ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะอ่านทั้งเล่มเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยเกี่ยวกับอินเตอร์สเตลลาร์หรือแม้แต่อ่านเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็สามารถไปยืมได้เลยค่ะกับทะลุมิติวิทยาศาสตร์กับอินเตอร์สเตลลาร์เลขหมู่หนังสือค่ะ Q158.5 ธ543 2558 ขนาดเล่มใหญ่ ภาพประกอบสีทั้งเล่มมีความหนา 327 หน้า พร้อมให้บริการแล้วที่หอสมุดป่วยอิงพากรศูนย์รังสิต หรือจะใช้บริการ Book Delivery ยืมหนังสือข้ามวิทยาเขตโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูภาพยนตร์แล้วก็แนะนำเลยนะคะ ตอนนี้ก็มี stream อยู่ใน Netflix ด้วย สามารถแวะมาดู Netflix ที่หอสมุดได้นะคะ รีบมาดูก่อนจะออกจาก Netflix นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ